สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่อง Mix Survey นะครับสำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูกรวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท Gas Top Up อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุยก็กราบสวัสดีผู้เล่นชาว Arena ทุกคนด้วยนะครับโยผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเร็วๆนี้เนี่ยซีซั่นเก้าเนี่ยก็กำลังจะมาถึงอีกแล้วนะครับทุกคนแน่นอนครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำทุกคนนะครับว่าซีซั่นเก้าเนี่ยมีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับทุกคนซึ่งอันดับแรกเนี่ยที่เราจะไปดูกันก็คือเรื่องของปืนนะครับทั้งปืนสายข่าวและก็ปืนที่เข้ามาขายในตลาดนะครับทุกคนสำหรับในซีซั่นเก้านะครับก็มีหลายๆอย่างนะครับที่เข้ามาใหม่อย่างเช่นปืนใหม่นะครับปืนใหม่แล้วก็มีโดรนเข้ามานะครับทุกคนอ่าแล้วก็มีเครื่องตรวจจับชีวิตนะแต่ว่าอันดับแรกที่เราจะไปดูกันก่อนก็คือปืนนะครับทุกคนปืนแรกเนี่ยที่ผมจะให้ทุกคนดูเนี่ยก็คือปืนใหม่นะครับที่เข้ามานะครับก็คือปืน แอล อาร์ เอ อาร์ วัน นะครับและก็ แอล อาร์ เอ อาร์ ทู นะครับทุกคนปืน แอล อาร์ เอ อาร์ วัน เนี่ยก็จะใช้กระสุนเดียวนะครับกับปืน ที ศูนย์สาม นะครับทุกคนซึ่งระยะวางผลเนี่ยคนละอย่างกันนะครับแตกต่างกันนะครับกับ เอ อาร์ ทู นะครับทุกคน เอ อาร์ ทู เนี่ยก็จะหนึ่งร้อยระยะวางผลนะครับแต่ เอ อาร์ วัน เนี่ยก็หนึ่งร้อยสามสิบนะครับทุกคนสามารถแต่งได้ทุกแบบเลยนะสามารถแต่งได้ทุกแบบใครอยากแต่งแบบไหนก็แต่งได้หมดเลยนะครับกระสุนก็ใช้ของ ที ศูนย์สาม เลยครับทุกคนอ่ะเนี่ยทรงมันก็สวยนะทุกคนนะสวยมากทรงมันดูเท่ดีสามารถแต่งได้หลายแบบนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคนนะไปแล้วปืนถัดไปนะครับก็เป็น เอ อาร์ สิบห้า นะครับทุกคนใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก นะครับก็ใช้แบบเดียวกับ เอ็ม โฟร์ ต่างๆหรือว่า เอช โฟร์ นะครับอัตราการลั่นเนี่ยก็คือห้าร้อยนัดต่อนาทีนะลั่นช้ามากๆครับทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแรงหรือเปล่าอืมแต่ว่าผมว่าปืนมันก็ทรงคล้ายกับ เอ็ม สิบหก หรือว่า เอ็ม โฟร์ เนี่ยถ้าแต่งดีๆแต่ผมว่าคล้าย เอ็ม สิบหก มากกว่านะทุกคนนะ เอ็ม สิบหก ในชีวิตจริงนะครับคล้าย เอ็ม สิบหก ในชีวิตจริงเลยประกับมันก็ปืนนี้เนี่ยก็สามารถแต่งได้หลายแบบนะอืมใส่กระโจมมือใส่กิบมือใส่ red dot อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับเห็นไฟสีส้มๆไหมครับทุกคนอันนั้นเป็นไฟของเอ่อ ยู อะไรนะเขาเรียกไฟ ยู เอ วี อ่ะเออไว้สแกนรอยเท้ารอยนิ้วมืออะไรก็แล้วแต่นะหลายๆคนก็น่าอันนี้ก็เป็น dot ใหม่นะอืมมี dot ใหม่เข้ามาสอง dot นะครับ อันนี้เป็น red dot นะทุกคนอ่ะดูดิแต่งเหมือน เอ็ม โฟร์ ดูไม่เหมือน เอ อาร์ สิบห้า ครับทุกคนเห็นไหมแต่งเหมือน เอ็ม โฟร์ เลย นี่ ประมาณนี้ครับสำหรับปืน เอ อาร์ สิบห้า นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูปืนต่อไปกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น เอ ยู จี เก้า นะครับทุกคนใช้กระสุน เก้า มม นะ เอ่อ เก้าคูณสิบเก้า มิลลิเมตรนะครับทุกคนใช้กระสุนเดียวกับพวกเจาะเนื้อหรือว่า เอ็ม พี ไฟว์ อะไรพวกนี้นะครับผม อ่า อยู่มันคล้ายๆกับปืนอักนะครับ เออ คล้ายๆกับปืนอักแต่ว่ามันใช้กระจุถุย มันใช้กระสุน เก้า มม สามารถใส่ scope ได้ทุกแบบได้ทุกอย่างนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปืนสายข่าวนะครับที่เข้ามานะทุกคนนะ อ่า แต่งได้หมดเลยครับ เห็นไหม ใส่เลเซอร์ก็ได้ อะไรก็ได้ ได้ทุกอย่าง ใส่เก็บเสียงก็ได้ เห็นไหมทุกคน อืม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกปืนหนึ่งเลยนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปก็เป็นปืนแบนชีนะครับทุกคน ใช้กระสุน ห้าจุดเจ็ดคูณยี่สิบแปด ใช้กระสุนเดียวกับ พี เก้าสิบ หรือว่า เอ อาร์ ห้าเจ็ด นะครับ ปืนกระบอกนี้นะ ก็เป็นปืนสายข่าวเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน เช่นกันนะ อันนี้เป็นปืนสายข่าวนะครับที่เข้ามา ก็สามารถแต่งได้หลายรูปแบบใช้ของแต่ง เอ อาร์ หรือว่า พี เก้าสิบ ได้หมด แต่ว่าแมกกาซีนเนี่ยก็จะเป็นพวกแม็กไม่เหมือนกับ เอ อาร์ อะไรพวกนี้ไม่เหมือน พี เก้าสิบ นะครับ อ่า แม็กมันก็คล้ายๆกับพวกปืน เอ่อ เอ อาร์ สิบห้า หรือว่าปืน เอ็ม โฟร์ สามารถใส่ scope ได้หมด กิบมือพันท้ายต่างๆนะครับ ทุกคนสำหรับปืนเบนชีนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปลองยิงให้ทุกคนดูนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปืนที่เข้ามาใหม่นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูอัตราการยิงของปืนแต่ละกระบอกเลยนะครับ ไปปืนสายขาวที่เข้ามาใหม่ก็เป็นของโรดริเกสนะครับ ทุกคนก็เป็นของตัวนี้นะครับสำหรับสองกระบอกที่เข้ามา เอ อาร์ เอ้ย เอ ยู จี เก้า นะครับ หรือว่าเบนชีนะครับ ทุกคน อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไป อันนี้ก็เป็นไฟ ยู เอ วี เออ ยู วี แสง ยู วี นะทุกคน เอาไว้สแกนรอยเท้า สแกนมือคงไม่ได้หรอก เพราะในเกมมันไม่มีมือทุกคน มันใช้มืออะไรไม่ได้ มันมีแต่รอยเท้าอะไรพวกนี้นะทุกคนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองยิงกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป สำหรับในสนามซ้อมนะครับ ต่อไปเนี่ย คนดูเอาแค่แมกกาซีนเข้ามาก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยสามารถตั้งค่าได้แล้วครับ ตอนนี้ว่าเราอยากใช้ใช้กระสุนแบบไหนนะครับ ทุกคนก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากลองกระสุนสายข้าว เราอยากลองกระสุนห้า ลองกระสุนสี่ อ่า เราสามารถใช้ได้ไม่จำกัดนะครับ สำหรับกระสุนกดตรงที่กระสุนอนันต์นะครับ ทุกคน มันก็จะยิงได้ต่อเนื่อง อืม เนี่ย หมายผมปิดเนี่ย ผมก็จะยิงออกได้แค่ อ่า ตามที่ผมใส่มา อืม โอเคครับ เดี๋ยวปืนแรกเรามาลองปืน เอ ยู จี เก้า กันก่อน อ่ะ นี่อัตราลั่นมัน ปืนมันก็นิ่งดีทุกคน แต่ว่าผมไม่รู้ว่าถ้าลองรูดขาเนี่ยมันจะมันหรือเปล่า อันนี้ก็ เอ อาร์ สิบห้า อัตราการลั่นก็อาจจะช้าหน่อย ผมไม่รู้ว่า มันจะดีหรือเปล่า ก็ต้องลองลองรอดูกันตอนที่มันเข้ามา โอเค อันนี้เป็นปืนเบนชีมา เรามาลองเบนชี เบนชีนี่ผมชอบนะ ทรงมันสวย โอ้ เบนชีนี่ก็ลั่นโอเคอยู่ครับทุกคน ลั่นไวอยู่ อ่า เห็นไหม ใช้ได้ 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 เบนชีนี่ใช้ได้ เดี๋ยวลองกระสุนห้านะ มา เดี๋ยวเรามาลองกระสุนห้า เราสามารถวัดระยะวัดค่าได้หมดเลยเนี่ย ว่าเรายิงเข้าตัวเขาเนี่ย ก็สามารถกดรีเซ็ตได้อะไรได้นะครับทุกคน ปืนมันก็ลั่นไวอยู่ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับปืนที่เข้ามาใหม่ แต่ว่ามีอีกปืนหนึ่งที่ผมไม่ได้ลองคือ แอล อาร์ เอ อาร์ วัน หรือว่า เอ อาร์ ทู นะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ ผมว่าผมว่าเพิ่งมานึกได้ว่าผมเนี่ยลืมซื้อมา เดี๋ยวเราจะไปกันแบบไวๆนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคนนะไป โอเคครับทุกคนสำหรับอีกหนึ่งอย่างในซีซั่นที่เก้าที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือว่าปุ่มใส่ magazine นะครับทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเราจะเข้าไปในกระเป๋าแล้วก็ใส่กระสุนถูกไหมครับ แต่ซีซั่นเก้าเนี่ยมีปุ่มใส่ magazine เพิ่มเข้ามาให้นะครับทุกคนผมว่าดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมวงไว้ให้บนหน้าจอนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมผมวงไว้แล้วนะครับบนหน้าจอนะทุกคนนะ สมมติว่าแม็กสามสิบทุกคนใช้ เอ วัน อยู่นะ มันก็จะใส่ เอ วัน ให้ทุกคน ถ้าสมมติว่าแม็กหกสิบคนดูใส่ เอ็ม เก้าเก้าห้า มันก็จะใส่ เอ็ม เก้าเก้าห้า ให้ ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยดีมากๆเลยนะครับทุกคนผมว่าดีดีดีสุดๆเลย เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปในกระเป๋า แล้วก็จะต้องใส่อยู่อะไรแบบนั้นนะทุกคนนะ ทีนี้เนี่ยมีปุ่มนี้เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะสามารถใส่เข้าไปได้เลยก็ดีเหมือนกันนะครับผมโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับปืนใหม่แล้วก็ปุ่มที่ใส่กระสุนนะครับอ่ะอีกอย่างครับนี่สามารถ mark จุดได้เห็นไหม มีปุ่มเพิ่ม mark จุดมาให้ด้วยนะครับ ทุกคนสามารถ mark ให้เพื่อนร่วมทีมรู้ได้นะว่าอ่ะศัตรูอยู่ชั้นสองศัตรูอยู่ชั้นล่างอะไรก็ว่ากันไปนะทุกคนนะ โอเค ดีมากครับดีมากสำหรับซีซั่นเก้านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปเลยสำหรับต่อไปนะครับทุกคนก็เป็นเอ่อ Ss9 ฤดูกาลนะครับหรือว่าห้องจัดอันดับของเรานั่นเองที่ว่าทุกครั้งเวลาเราเล่นได้ rank อะไรแล้วก็จะแจกกรอบป้ายพื้นหลังอาร์มหรือว่าปฏิบัติการพิเศษอะไรต่างๆนะซึ่งซีซั่นเก้าเนี่ยผมว่าสวยมากแต่ว่าทุกคนก็ต้องทำภารกิจตามนี้นะ อ่าต้องทำให้ครบนะครับถึงจะได้นะผมว่ามันยากขึ้นไปเพราะว่าที่ผ่านมาเราเล่นเก็บ rank แล้วก็มันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะแต่ซีซั่นนี้มันต้องทำตาม quest ภารกิจต่อไปก็เป็น Battle Pass นะทุกคนนะ Battle Pass ซีซั่นเก้าเนี่ยก็จะมีเป็นเลเวลนะครับหนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ สิบเอ็ดถึงสิบห้าอะไรก็ว่าไปนะทุกคนนะมีจนถึงสามสิบเอ้ยสี่สิบอ่ามีจนถึงสามสิบหกถึงสี่สิบนะทุกคนซึ่งไอ้ตังที่ไว้ซื้อกล่องต่างๆเนี่ยก็ไม่มีแล้วนะ อันนี้ก็เป็น เอ็ม เค นะถ้าสมมติเราเป็น Battle Pass Premium ลายไม่สวยเลยครับทุกคนอยู่อะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่า เอ็ม ดี อาร์ เนี่ยก็โอเคอยู่กับ เอ เอ็น เก้าสี่ แต่ Battle Pass Premium เนี่ย เอ็ม เค ผมว่าไม่สวยว่ะไม่สวยเลยไม่สวยอย่างมากทุกคน อืมเนี่ยเราก็แค่เล่นแล้วก็ให้มันปลดล็อกไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Battle Pass นะ มันไม่มีตังค์ไว้ซื้อกล่องยาฟรีกล่องเกราะหรือว่ากระสุนหรือว่าปืน bundle นะครับไม่มีแล้วซีซั่นเก้านี้ก็เสียดายเหมือนกันถ้ามีอันนี้แล้วก็ยังมีตังค์ที่ไว้ซื้อได้เนี่ยผมว่าผมยังโอเคนะแต่อันนี้ผมไม่ค่อยโอเคว่ะทุกคนมันดู มันดูไม่คุ้มอ่ะถ้าเราเติมไปแล้วดูดีได้อะไรมาไม่รู้ หรือไม่ก็ไม่แน่นะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะทุกคนนะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปสำหรับต่อไปนะครับ ก็เป็นบททดสอบฤดูกาลนะ น่าจะทำ quest อะไรนะครับ แล้วก็รับของรางวัลนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญกรอบรูป skin ยูซาร์หรือว่าพื้นหลัง อ่า เป็นอาร์มสเปรย์ อันนี้พื้นหลังนะทุกคนนะ ไม่สวยวะผมว่าหิมะสวยกว่าทุกคน อันนี้ไม่สวยเลย ดูไม่หรูเลยวะ อ่า อันนี้ก็เป็นป้ายนะครับ ป้ายใต้ชื่อของเรา อันนี้ก็เป็นสเปรย์สบาตัน สบาตันทุกคน โอเคครับ ต่อไปเราจะมาดูนะครับว่ามีโหมดอะไรเข้ามาบ้างนะครับ อันนี้วิ่งชิงทรัพย์นะทุกคนนะ เราก็ต้องไปเก็บกล่องใน map อ่า เราต้องไปเก็บกล่องใน map แล้วก็มาแลกของเพื่อที่จะได้ปืน snipe ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยเข้าแบบฟรีหรือว่าจะใช้บัตรนะทุกคนนะ อืม พอเราได้ของได้กล่องอะไรมาแล้วเนี่ย ก็จะมาแลกในนี้ได้นะทุกคน ของพวกนี้เนี่ยจะ drop นะครับ drop ในกล่องยุทธภัณฑ์ต่างๆนะ จะมีผ่าตัด มีผ่าตัดที่ขายได้ครับ คือขายได้หมดทุกอย่างทุกคน อ่ะ เก็บอะไรมาก็ขายได้หมด นี่เห็นไหม เราก็เอากล่องพวกนี้ไปแลก เราก็ไปจุดถอนกำลัง ซีซั่นที่เก้าเนี่ยจุดออกเนี่ยมีใหม่นะครับทุกคน นี่มีฮอมารับด้วย อ่า มีฮอว่ะทุกคน ขึ้นฮอไป นี่ ปั๊บ นี่ขึ้นฮอ ขึ้น Black Hawk ด้วยว่ะทุกคน จุดออกเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ก็คือว่าเวลาเราออกเนี่ยไม่ต้องออกแบบธรรมดาแล้วออกแบบขึ้นฮอให้ทุกคน จะมีหลายแบบนะครับ ออกกับรถยนต์หรือว่าออกทางท่อ เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน โอเค นี่ผมออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่าทุกคนว่าเราจะได้ปืนอะไร โอเค เดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้ปืนอะไร มันจะมีหลายกล่องนะครับ มีแบบลูกซอง มีแบบสไนได้อะไรวะ โอ้ ได้ เอ็ม สิบสี่ ว่ะทุกคน แต่ปืนทุกอย่างที่ได้มาจะติดยุทธภัณฑ์นะ อ่ะ ต่อไปเราจะไปลองลูกซอง หรือว่าปืนกลเบา ได้ยูซาร์เนี่ยกูว่าละ โอเค ได้ยูซาร์ทุกคน โอเคครับสำหรับโหมดนี้นะ อ่า โหมดวิ่งชิงทรัพย์ทุกคน สามารถไปหาเงินกันได้นะทุกคนจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูโหมดต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคน โอเคครับสำหรับอีเวนต์ต่อไปก็คือไล่อบิดกำลังมานะหรือว่าสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นโหมด Airdrop สมบัติทอง โหมดโซโล่นะครับ โหมดโซโล่ Airdrop สมบัติทอง ก็โหมดนี้ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนโหมดดูโอหรือว่าในตอนนี้นะครับ ที่ทุกคนเล่นอยู่นะหรือว่า map ไล่ duo map Nordic Duo นะครับ ก็คือของการันตีการันตีของแดงนะทุกคน อ่ะ จุดออกก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จุดออกตรงท่อเนี่ยก็จะไม่ได้ออกท่อแล้วต้องใช้ dog tag สองอันนะครับ ถึงจะออกได้นะทุกคนนะ ก็โหมดโซโล่เนี่ยก็จะมีของแดงการันตีแค่ชิ้นเดียวนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยก็รอดูคลิปเต็มได้นะครับสำหรับโหมดโซโล่เนี่ยผมว่าก็สนุกอยู่แล้วนะทุกคนนะบางทีก็สั่นๆเสียวๆหน่อยทุกคน <laughs> เล่นไนท์เนี่ยไนท์ตกก็เรียบร้อยอ่ะเห็นไหมในจุดออกท่อเปลี่ยนใหม่อ่ะวิ่งไปเลย เห็นไหมจุดออกท่อเป็นใหม่ด้วยทุกคนผมว่าก็สนุกดีนะครับสำหรับโหมดโซโล่โหมดโซโล่นี่ก็คือว่ามาคนเดียวนะทุกคนนะจะไม่มีตี้อื่นนะก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะถ้าเจอหนึ่งต่อหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับวัดกันไปเลยแต่ถ้าเจอมือที่สองมือที่สามก็เรียบร้อยซึ่งซีซั่นเก้าเนี่ยสามารถโชว์ของแดงได้ด้วยทุกคนอ่าเห็นไหมเดี๋ยวผมไปนั่งโชว์ให้ดูเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูครับว่าโชว์ของแดงยังไงว่าผมชอบอ่ะชอบอ่ะไอโชว์ของแดงเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาลองดูเดี๋ยวรับชมคลิปเต็มได้เร็วๆนี้นะทุกคนนะแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวมาแนะนำก่อนว่าซีซั่นเก้ามีอะไรมาบ้างทุกคนมันโชว์ของแดงได้ทุกคนเท่ว่ะมันเท่มากๆเลยนะเว้ยผมชอบจริงๆก็บอทต่างๆเนี่ยเป็นกระสุนสี่หมดเลยผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟหลักจะมาแบบนั้นจริงไหมอ่ะนี่ดูดีดูดูโชว์ของแดงได้ด้วยดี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 ผมชอบซีซั่นนี้ชอบมากชอบมากก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดโซโล่ airdrop การันตีของแดงสำหรับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมอยากจะบอกก็คือสายเล่น เอ็ม หกสิบเอ็ด ทุกคนนะครับ เอ็ม หกสิบเอ็ด เนี่ย nerf ลงนะอ่ะดูเฉพาะตัวนี้เดี๋ยวผมยิงกว่าจะตายครับทุกคนซึ่งมัน nerf ลงนะซีซั่นเก้ากับซีซั่นแปดนะตอนนี้เนี่ยคือ nerf ลง เยอะใช้ได้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวเรามาเทียบกันให้ดู nerf ลงไปประมาณสิบกว่าๆนะครับทุกคนโอ้โหทีนี้ก็คงจะยากแล้วนะครับอ่าน่าจะมีอีกหลายๆปืนนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ทราบนะทุกคนอีกอย่างที่พลาดไม่ได้ครับก็คือโดรนแล้วก็เครื่องตรวจจับชีวิตนะแต่ว่าผมเนี่ยยังหาไม่เจอเลยครับมันอยู่ในกล่องอุปกรณ์ทดลองนะครับหรือว่าตอนนี้ที่มี อาร์ พี จี เคมอ อะไรพวกนั้นนะก็โดรนเนี่ยสามารถบินตรวจการได้หมดเลยทุกคนถ้าใครบินเก่งๆเนี่ยผมว่าชิวๆคือตรวจหนูได้หมดอ่ะสมมติว่ากลัวว่ามีคนดักหน้าหน้าแล้วเรามีโดรนเราก็บินได้เครื่องตรวจจับชีวิตนี้ก็ตรวจจับคนได้จริงๆนะรอบนี้นะที่การทำลายโดรนนะครับทุกคนก็คือต้องยิงอย่างเดียวเนี่ยผมยังนั่งหาเลยว่าแม่งอยู่ตรงไหนเออเนี่ยผมยังหาเลยนี่มันอยู่ตรงนี้อ่ะเราก็ยิงทิ้งได้เลย ยิงทำลายได้นะครับทุกคนสำหรับโดรนนะแต่แม่งเกมนี้เนี่ยมันมีไม่รู้กี่ลำทุกคนเออมันยังบินบินมาอีกอะคิดดูดิ มันยังบินมาหาพวกผมอีกอะแล้วประมาณนี้นะครับสำหรับโดรนในซีซั่นเก้านะเดี๋ยวผมหาเจอเดี๋ยวผมจะลงคลิปลองเล่นให้ดูนะทุกคนโอเค จุดออก หกพัน เนี่ยก็ต้องใช้ dog tag เท่านั้นนะครับทุกคนต้องใช้ dog tag เท่านั้นนะจุดออก หกพัน ไม่มีแล้วนะครับต้องใช้ dog tag สองอันนะครับถึงจะออกได้นะทุกคนดีเหมือนกันนะทุกคนนะซีซั่นเก้าเนี่ยมีทั้งการโชว์ของแดงอะไรต่างๆการวางบนโต๊ะเนี่ยเหมือนจุดออกเหมือนเราได้ของแดงมาก็มาโชว์แบบนี้ผมว่าก็ เอาเรื่องผมชอบผมชอบทั้งโชว์ของแดงทั้งแบบนี้นะอ่ะเก็บรูปก่อน โอเคครับสำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะโอเคครับต่อไปก็เป็นมีดนะครับมีดที่เข้ามาใหม่นี่สปาต้าหัวตัดนี่ผมเรียกว่าสปาต้าหัวตัดแล้วก็มีดอันนี้นะครับที่จะเข้ามาในซีซั่นเก้านะครับทุกคนก็เตรียมตังไว้เลยทุกคนโอเคครับต่อไปก็เป็นพวกของขาวของแดงของทองของม่วงนะครับต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นด้านล่างให้นะครับว่า ชิ้นชิ้นนี้เนี่ยเป็นของขาว ชิ้นนี้เป็นของม่วง ชิ้นนี้เป็นของทอง ชิ้นนี้เป็นของแดง ซึ่งมันจะขึ้นให้ทั้งในนี้แล้วก็ใน map ถ้าเราไปเจอนะทุกคน สมมุติว่าเราเจอของม่วงมันก็จะขึ้นว่าเป็นของม่วง ถ้าในเราขึ้นเป็นของแดงก็คืออันนั้นเป็นของแดง อันนั้นเป็นของทองนะทุกคนนะ ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็มีของม่วงมาใหม่นะครับ ประมาณสามอัน แล้วก็ของทองมาใหม่อีกหลายอย่างนะทุกคน ผมว่าก็โอเคครับสำหรับซีซั่นนี้ อื่นๆก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อ่ะ อันนี้ปืน ปืนไอ้ปืน แอล อาร์ เอ อาร์ วัน หรือว่า เอ อาร์ ทู นะ ก็เข้ามาในตลาดนะทุกคนสำหรับซีซั่นเก้า แล้วก็ scope มาใหม่ด้วยนะทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปก็เป็นพวกกราฟิกนะ อืม กราฟิกก็ ปรับได้ทั้ง อ่า ดีขึ้นทั้ง หกสิบ frame rate เนี่ยก็สวยนะทุกคน ผมไปลองปรับมาแล้วนะทุกคนนะ แต่ว่าไม่แน่นะครับ อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงก็ได้นะ หากเซิร์ฟเข้ามาในจริงๆ ในวันที่เซิร์ฟเข้ามานะทุกคนนะ แต่อันนี้ก็คือเป็น beta นะครับ เซิร์ฟ test เซิร์ฟทดลองนะทุกคน อ๋อ ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ อ่า ซีซั่นเก้าว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับ บางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าเพิ่มเติมมาได้นะ ก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าที่ลงคลิปในตอนนี้เนี่ยก็คร่าวๆนะครับทุกคนให้ทุกคนพอได้ทราบกันนะว่ามีอะไรมาบ้าง โดยรวมแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือการโชว์ของแดงนะครับ แล้วก็ปุ่มกดใส่กระสุนนะครับทุกคนนะ มันจะทำให้เราไม่เสียเวลา ก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับ ก็รอดูกันในซีซั่นเก้าแล้วกันทุกคน อาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งอีกหลายอย่างเนี่ยก็น่าจะมีก็คือ map ต่างๆนะครับ map ไร่เนี่ยก็ได้ปรับแปลงเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวก็รอรับชมคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็คลังแสงนะครับ จุดออกอาจจะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ปรับแปลงเป็นหลายๆอย่างนะทุกคน โอเคครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบายครับ จุ๊บๆทุกคน